กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันเช้าของวันศุกร์ที่ 28 นะครับ วันศุกร์ที่ 28 นะครับ ตอนนี้เวลา ใกล้จะตี 5แล้วนะครับ ตี 4:58 นาทีอีก 2 นาทีจะตี 5นะครับ มาพบมาเจอกันแบบวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม ครับถือว่าเป็น โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ กับตัวเลขแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 เมษายนครับ 2568 นะครับ มาพบมาเจอกันตั้งแต่เช้านะครับ เช้านี้ มื้อนี้เป็นกำหนดการที่แอดวิไลจะนำ ขบวนรถไปแห่ครับมื้อนี้วันที่ 28 นะครับ ก็คือเริ่มจากเที่ยงนะครับ เป็นต้นไป ก่อนจะไปทำภารกิจนะครับก็เอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ คุณแม่เกษรนะครับส่งตัวเลขแนวทางนะครับชุด3ตัวตรง มาให้นะครับ <coughs> ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กัน มีอยู่แค่2สุดแค่นั้นนะครับเป็นชุด3ตัวบนนะครับ คาดว่าต้องถูกอกโดนใจ FC แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางที่คุณแม่เกษร ส่งมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ถือว่าบ่พลาดนะครับ <coughs> ก็คือจังหวัดที่ผ่านมานะครับ จะเอาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันก่อนนะครับ นี่คือสำหรับรูดบนล่างนะครับ มี3 0 3 7นะครับ ที่แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่10นะครับมีนาคม 2568 งวดประจำวันที่16ที่ผ่านมานะครับลงให้แต่วันที่10รูดบนล่าง037ปรากฏว่า3มาล่างมาบนนะครับเพราะว่าชุดบนนะครับแนวทางแตก รางวัลที่1ครับ7 5 7 5 6 3นะครับ แล้วก็ชุดล่างแตก32ถือว่ามาบนล่างนะครับ รูดบนล่างนะครับ นี่คือตัวเลขที่คุณแม่เกษรส่งมาให้นะครับ ต่อมาก็คือเสาวันหวยออกนะครับ <coughs> สายด่วนเสาวันหวยออกนะครับคุณแม่เกษรได้มาที่1 2 3แนวทางเป็นบนล่างปรากฏว่า มาเทิง2เทิง3เลยนะครับ เสาวันหวยออกนะครับแล้วก็งวดนี้เขาก็มาล่อเบิ่งอีกนะครับว่า สายด่วนเสาวันหวยออกจากคุณแม่เกษรจะได้มาบอนะครับ นี่คือ เอาสถิติที่ตัวเลขแนวทางของคุณแม่เกษรนะครับส่งมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณแม่เกษรนะครับ ที่มีความเมตตานะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เศร้านี้นะครับจะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ชุด3ตัวบนนะครับ มีแค่2ชุดเน้นๆเลยนะครับ2ชุดเน้นๆเลยนะครับ หวังว่าจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันแน่นอนนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ก็เตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ เพราะว่าคุณแม่เกษรนะครับส่งมาทางแชททางไลน์นะครับ <coughs> ครับมีหลักฐานการส่งตัวเลขแนวทางเดี๋ยวทางแอดวิไลเอาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับคุณแม่ส่งมานะครับ สุด3ตัวบนถูกใจกันแน่นอนนะครับ สำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับ ถือว่าการันตีได้เสียถือได้นะครับเลขแนวทางจากคุณแม่เกษรนะครับ คงจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียน ชุด3ตัวบนนะครับ ชุด3ตัวบน เริ่มจากชุดแรกกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เริ่มจากชุดแรกกันเลย ชุดแรกคือ3 9 5ชุดที่2ครับ3 9 0ครับมีแค่นี้นะครับ2ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอกันเลยนะครับเน้นๆมาเลยนะครับ <coughs> เป็นชุด3ตัวบนนะครับ เป็นชุด3ตัวบน เน้นๆมาให้เลยนะครับ2ชุด หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะตัดให้เล่นเป็น2ตัวได้นะครับ แล้วแต่ คุณพ่อคุณแม่จะพิจารณาเพราะว่า ก็คือคุณแม่เกสรส่งมานะครับ ให้แค่2สุดแค่นี้นะครับ <coughs> มื้อนี้นะครับก็คือ <coughs> เสาร์ของวันที่28นะครับ ลงให้วันที่28หลักฐานการลงแนวทางนะครับ ครับ28มีนาคม แป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวก็เข้าสู่ช่วง เดือนเมษายนนะครับก็ถือว่า เดือนแห่งปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ใกล้จะมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ <coughs> เอาครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับ แอดวิไลก็โชว์ไปแล้วนี่ครับทั้งของเก่าของใหม่มีสายด่วนวันหวยออกที่โชว์นะครับเบิ่งให้ดี งวดประจำวันที่1เมษายนนะครับชุด3ตัวบน395 390นะครับ ถ้าเฮาเบิ่งตาม ตัวเลขที่ แม่เกสรให้มานะครับ3จะอยู่หลักร้อยนะครับ9จะอยู่หลัก10นะครับ3อยู่หลักร้อย9อยู่หลัก10 FC คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอาเลยนะครับ เขาจะตัดเลนนะครับถ้าตัดเลน ก็คงจะบ่หนี95 90 0959นะครับ หรือว่าแค่39แค่นั้นนะครับเพราะว่า ชุดแรกก็395ชุด2ก็390นะครับถ้าเขาตัดก็คือจะตัดเป็น95 90 39แค่นั้นนะครับ จังใดก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอา คุณพ่อคุณแม่เก่งอยู่แล้วนะครับ อาจารย์ใดก็ให้โชคๆมันมาล่ำรวยกันนะครับให้ได้เฮกันสำหรับสุด3ตัวบนของคุณแม่เกสร นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณแม่เกสรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีจิตใจอันเป็นกุศลนะครับ ที่นำตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน จังใดก็ให้ลำลำรวยๆยกช่องกัน ให้มีเงินพาลูกพาหลานไปเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์น้ำกัน อายุดีวิแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ